เรียบร้อย สวยเลย ครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับพี่โดสวัสดีครับยัง สวัสดีป้าแตนยัง สวัสดีป้าแตนยังพี่โด นู่นป้าแตนอยู่นู่นมาสวัสดีเลยพ่อเหรอ สวัสดีป้าแตนยัง สวัสดีครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ใกล้ตรุษจีนเนาะพี่ตูน
ใช่
สวัสดีพี่แตนสวัสดีพี่ตูนพี่เต้ด้วยครับนี่มีพี่ตูนอีกคนหนึ่งอยู่ข้างหลังนู่นน่ะสองตูน
เดี๋ยวล้าง
ก็ เอ่อตอนนี้ตรุษจีนวันไหนนะ
วันที่ยี่สิบเอ็ดวันตรุษจีนค่ะ
ยี่สิบเอ็ดตรุษจีนวันนี้ อ่าแต่ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสิบสิบสี่สิบสาม สิบสี่สิบสาม
สิบสาม
พี่แตนก็เปิดกระบวนการในการจะทำ ขนมเทียนขนมเข่งด้วยใช่ไหมฮะ ขนมเทียนขนมเข่งด้วย เพื่อที่จะ มีออเดอร์เข้ามาแล้วล่ะพี่ตูนชายเป็นไงออเดอร์เยอะไหมวันนี้ พอมีเหรออย่า อย่าถล่มตัวดิ <laughs> พอมี นี่ฮะ ไม่รู้เตรียมไม่เตรียมยังไงมากอะแต่ดูนี่หญ้า ชิวคักไงเอามาสักขนาดนี้เนี่ยแปลว่าไงเนี่ยนี่กี่โลเท่าไหร่ฮะเนี่ยกี่โล
โลละหกร้อยแปดสิบบาท
โลละหกร้อยแปดสิบบาทนี่เราซื้อมาเท่าไหร่
ห้าโลค่ะ
ห้าโล ห้าโลก็ทำได้แป้งกี่โลอะ
ได้เยอะอะค่ะ
ทำได้เยอะเนาะเก็บได้เนาะไม่หมดแล้วก็เก็บไว้ แล้วอันนี้เราก็เตรียมนี่นี่เตรียมจะทำอะไรฮะณเวลานี้
อันนี้เอาไปล้างแล้วก็เอามาคั่วค่ะ
อะไรอะ
หญ้าชิวค่ะ
หญ้าชิวคักนี่แหละ
ใช่มี
เนี่ย
คน จีนเขาบอกมาว่าเอาไปคั่วจะหอม
นี่ล้างแล้วคั่ว
ค่ะแล้วก็มาต้ม
แล้วต้มมันก็จะเป็นนี่แล้วต้องกรองเกลืองอะไรไหม
ไม่ต้องกรองแล้วค่ะล้างแล้วใส่
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็อ่าเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าทำยังไง อันนี้คือเตรียมพร้อมที่จะดำเนินการแล้ว นี่ครับ มา ตอนนี้เราจะ แป้ง
นวดแป้ง
นวดแป้งนวดแป้งนวดแป้ง มี เอฟ ซี เข้าไปดูคลิปเก่าไง แล้วเขาก็บอกว่า เอ้า เพราะคลิปเก่าเราพูดวันเวลาของปีที่แล้วไง เขาก็อ่ามา นี่คือแป้ง
แป้งข้าวเหนียวค่ะ
อ่าเราจะทำขนมเทียน
ใช่ค่ะทำแป้งขนม
อืมถุงละโลเนาะ ถุงละหนึ่งโล คือเมื่อ อ่าคนไปดูคลิปเก่า แล้วก็พอพอเขาฟังวันเวลาเขาบอกอ้าวมันเป็นปีที่แล้วนี่ ก็เลยต้องมามามาหาพี่สองตูนชายหญิงนี่ใหม่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเรา ให้เพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วกันนะแล้วก็จะได้รู้วันเวลาของปีหกหกนี่นี่มกราหกหกนะเพื่อนๆคลิป
ปีนี้มันมาไว
ใช่มาไวตรุษจีนไว ที่เพื่อนๆไปดูนะมันของปีที่แล้ว ดังนั้นนะวันนี้วันนี้วันที่สิบสาม ก็สั่งมาได้เลย
ค่ะ
เนอะ สั่งมา โทรเรามีหลายเบอร์เอาเบอร์ไหนเรื่องเรื่องขนมเทียน
ศูนย์แปดเจ็ด หนึ่งศูนย์สองแปดสองหนึ่งสามค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์สอง
แปดสองหนึ่งสาม
แปดสองหนึ่งสาม นี่เราจะเอากี่โลอ่ะพี่ตูน
สิบโลจ้ะ
สิบโลเลยเหรอกระบังเนี่ยนะ
ใช่
ก็ต้องสิบถุง
ใช่ค่ะ
แต่ว่าวันนี้เราทำเหมือนกับว่ามีขายหน้าร้านก่อน
ใช่วันนี้
ขายหน้าร้านด้วย
ค่ะแล้วก็เอาไปขาย ตลาดบางแค
อื
มีน้องน้อง
ม
น้องวัยรุ่นแถวนี้มารับไปขายหน้าตลาดบางแค
อ๋อ อ๋อมีมีมีรับต่างหาก
ใช่เด็กเด็กวัยรุ่นเขาไม่ได้ทำงานอะไรก็
อ่างั้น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 เราบอกราคาเลยอ่ะขายกันยังไงแบบไหนพี่ตูน
เอาขนมไปนั่งขาย ลูกละแปดบาทจ้ะ
รุ่นละแปดบาทนี่คือราคาราคาที่ที่ว่าน้องรับไป
ราคา
แล้วเข้าไปขายเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ค่ะ น้องก็ไปขายสิบบาท
สิบบาท แล้วอย่างนี้ถ้าเดี๋ยวเกิดคนจะมาซื้อปลีกหน้าร้านเรา เราก็ขายยังไง
ถ้าขายแปดบาทเหมือนกัน
ก็ขายแปดบาท
มันไม่มันไม่มีราคาส่งเพราะว่าเราทำมือทุกอย่างเลย
เออ เออ
ทั้งเราทำเองแล้วก็เราก็ใส่ใจในการทำมาก
เอางี้ ซื้อจากเราคือแปดบาท
ใช่ค่ะ
จะยังไงต่อไปไม่รู้
ใช่
เนอะเอางี้แล้วกัน เพราะฉะนั้น เอฟ ซี เออเมื่อกี้ก่อนมามีคนก็บอกว่า อะไรนะ ต่างจังหวัดมีส่งไหม
ส่งค่ะ
ต่างจังหวัดส่งเนาะ
ค่ะ
ก็โทรมาเลย เออเบอร์ที่ขึ้นอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวยังไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เขาเขาไปดูแล้วบอกว่า
แต่ว่าปีนี้เรายังไม่เก่งเรื่องส่งแต่ตอนนี้
ส่งมา
น้อง เริ่มไปติดต่อ ลง อ่าห้องเย็น
ตู้ ตู้แช่
ตู้ตู้เย็น
อ๋อ
ลงแบบ
ส่งส่งไกลๆได้ละไกลๆได้ละ
ตู้เย็นนะคะ
ใช่เราก็เลยยังไม่นี่เขาเก่งเท่าไหร่เรื่องส่ง
ใช่
อืม
ถ้าครั้งหน้าน่าจะดีกว่านี้ค่ะ
อืมอ่ะครบสิบโล
ค่ะ
แต่ถ้าในใกล้ๆเคียงเงี้ยจะยังได้อยู่ครับ
ครบสิบ ครับ โทรมาแล้วกันคุยกัน
ได้ครับใช่ครับ
ค่ะ
มีฝ่ายประชาสัมพันธ์เดินสวนไปผ่านไปเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ฝ่ายประชาสัมพันธ์คนโน้นฝ่ายรับโทรศัพท์
จะบอกว่ายังไงดีอันนี้ก็ ใส่เยอะเขาบอกใส่เยอะแล้วก็จะทำให้ขนม
นิ่ม
นิ่ม
อืม
แล้วก็บูดช้า
ย่าเนี่ยนะอ่าเอา
ใช่ค่ะ ก็ใส่เยอะ
เอาตามประสบการณ์ของเราพี่ตูนเราก็
ๆแต่
ไม่ใช่ว่า
แต่ก็มีลูกค้าบางท่านเขาก็เคยก็เคยทำขายบ้างอะไร
อ่า อ่าอ่าแล้วอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้น้ำตาลปี๊บ กับกะทิ กะทิ กะทิสามโล แล้วก็ น้ำตาลปี๊บสี่โล เอามาเคี่ยว
อื ม
มาเคี่ยวให้ดีก่อน
จ้ะ ลงเลย
แล้ว ค่อยๆใส่
เกลือเกลืออะไรมีไหมเนี่ย
เกลือเกลือมีค่ะ
เออเออเออนั่นไงผมมองแล้วร้านพี่แตนนะไม่ไม่ไม่เกลือเป็นหลัก
และ
ทำอะไรก็จะเกลือ เอาละครับตอนนี้
เกลือเนี่ยมันทำให้อาหารรสจัดดีด้วยนะคะ มันจะไม่
ใช่ใช่
จาง
อืม เกลือเนี่ยแหละคุณประโยชน์มหาศาล
เยอะไปปะ
อ๋อ
เออค่อยๆทำไปเนาะ
แต่ที่มันอยากทำ
เอาหล่นมาเลย
เพื่อนๆไม่ต้องดราม่าอะไรนะมือมั่งใส่ถุงมือมั่งเนี่ย มันมันโบราณมันมีที่ไหนอะถุงมือ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มีว่าไหนบอกเป็นแบบโบราณแล้วโบราณมีถุงมือเหรอ <laughs> บอกว่าเอาแป้งทามือก่อนจะใส่เข้า <laughs> คือล้างมือมือก็ล้างมือมาสะอาดจะใส่ถุงมือ ก็เลยฝืดเลย
ง่ายเลย
<laughs> เอากล้องดันไปเห็นพี่นี่ใครไปแอบนอน คิว ซี คิว ซี แอบนอนนู้นเลยหลบกล้องก่อน
ไม่ไหว
คิว ซี อย่างเรื่องเรื่องแป้งเรื่องไส้เนี่ยที่จริงเราก็มีเราก็มีทำไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเนี้ยผมจะเอาใส่ไว้ท้ายคลิปนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยที่ให้ดูใหม่เนี่ยเพราะว่าสูตรใหม่อีก
รู้ไหม
เออพี่ตูนทำสูตรใหม่อีก
ค่ะ เพิ่มเพิ่มลูกค้าบอกลูกค้าบอกว่าถ้าใส่คิวฆ่าเชื้อเยอะมันจะได้หอมมันจะได้นิ่ม
เออ อ่าก็จะมาทดสอบอีก
ก็ ใส่
แต่เขา
ก็ลองดูเมื่อวานลองดูแล้วก็
แต่เขาก่อนปีก่อนก็ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะ
ค่ะ
สถิติปีก่อนสรุปว่าไง ทำไปได้ประมาณกี่โลปีที่แล้วอ่ะ
ไม่เคยนับเลย
ไม่เคยนับเลย
ไม่พอก็ทำเพิ่มทำเพิ่ม
ทำเพิ่มนะค่าแป้งประมาณกี่โลเอาอย่างเงี้ยปีที่แล้วอะทำไปทั้งหมด
น่าจะสามสามร้อยกว่าโล
สามร้อยกว่าโลอะ ทำขายทำขายไปจนสิ้นสุดก็คือเลิกตรุษจีนหมดเมื่อไหร่ก็เลิก
ที่นี่มันดีอย่างหนึ่งมันใกล้ตลาดบางแควัตถุดิบมัน
อืม
ไปเอาวิ่งไปเอาได้เลย
ทั้งตามที่ออเดอร์ด้วยขายหน้าร้านด้วยเนาะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะเอาเอ่อ playlist เอาคลิปต่างๆอาจจะ เป็นลิงก์อยู่ตอน end screen ด้วยแล้วก็เป็น การ์ดที่อยู่ในระหว่างวิดีโอแสดงด้วยเพื่อนๆก็ลองเลือกกดดูนะฮะ สูตรของไส้หวานไส้เค็มอะไรมีหมดแล้วแหละ
ค่ะ
ก็ไม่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 ทำเยอะแล้วล่ะเพราะว่ามันเหมือนเดิม
ใช่แต่ว่าถ้าใครไม่เข้าใจอยากโทรมาถามเนี้ยเราก็ไม่เก่งมากแต่เราก็พอบอกได้
แต่อัน อ่า
ก็บอกเท่าที่เรารู้
ก็ก็ไม่รู้แหละประสบการณ์ปีแล้วแป้งสามร้อยโลอ่ะ
แต่ว่าถึงจะไม่ใช่วันตรุษจีนแต่เราก็ทำเรื่อยๆนะคะ
อ่ามี
ทำเรื่อย
คือคือ เอฟ ซี มีบางทีโทรมาบอกว่าอยากกินเช่นผมเป็นต้น พออยากกินไม่จานอ่างั้นทำ
ๆทำเรื่อยๆได้
ว่าแต่ทำทีอ่ะเราก็ต้องทำเยอะๆแล้วก็วางหน้าร้านด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ก็มีก็ขายหมดทุกวัน
ก็ขายหมด
ออกออกไป เอินย่อ
อืม
ใส่
คือทยอยใส่อ่ะแต่คือ ประมาณเนี้ยเนาะใช้หมดอ่ะหม้อเนี้ยใช้หมดอ่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็ทยอยทยอยนวดไปแต่อันนี้ไม่หมดนะ
ไม่หมดค่ะ
ไม่หมดใช้แค่นั้นแหละ อันนี้อันนี้ใส่ไม่หมดนะเดี๋ยวเพื่อนบอกโอ๊ยเขาใส่เป็นหม้อ <laughs> ไม่ใช่นะใส่เท่าที่เมื่อกี้ครึ่งกระบวยได้เนาะ ครึ่งครึ่งครึ่งกระบวยใหญ่ อ่าอ่าอย่าให้หกอย่าให้หกพนม มีสติตั้งใจหน่อย
ธรรมดาจะเป็น ธรรมดาจะเป็นของอิน ตัวอ้วนตัวอ้วน
ใช่ ธรรมดาจะเป็นคนนู้นแต่คนนู้นหิวข้าว คนนี้ไปกินข้าวก่อนแล้วมาก่อนเลย
ไปเอาเอาไป
อ่าอ่าอ่าพนมพนมเสียดายแป้ง
ครบสิบโลก็ต้องผมนะครับ
ตอนนี้เหลือเก้าโลแล้ว
ฮะ
ตอนนี้เหลือเก้าโลน้องครับ
ใช่นี่ หกไปโลแล้วเนี่ย
ใจร้อน ใจร้อนเลยนวดทีละสิบโลเลย
คือจะบอกว่าคลิปก่อนหน้านี้ละเอียดกว่านี้
ใช่ค่ะ
ถ่ายกันโอ้ทุกขั้นตอนแต่ตอนนี้ เอ่อเพียงแต่ว่าเรากำลังจะบอกว่าเราเพิ่มตัวนี้เข้าไป อ่า เอฟ ซี ก็ลองมาชิมดูนะครับเนี่ยเพิ่มชิวคัก มาชิมดูว่าปีนี้จะเป็นยังไงแล้วก็
ไปเยอะพอเดิม
คอมเมนต์บอกมาแล้วกันว่าเออ เพราะว่าคาดว่า ก็จะเป็น เอฟ ซี เก่าๆทั้งนั้นแหละที่ออเดอร์เข้ามา แต่ตอนนี้ยังสั่งได้เนาะ
ทำได้ค่ะ
ยังสั่งได้ก็เนี่ยเบอร์ขึ้นให้อีกรอบหนึ่งด้านล่างเนี่ยฮะ ออเดอร์มา ควรจะก่อนวันไหนพี่ตูนถึงจะทำทัน
เราเริ่มมาได้เลยค่ะ
โทรมาได้เลยนะปิดรับวันไหน
ก็น่าจะช่วง
ถ้าถ้าเยอะๆแต่ซื้อหน้าร้านมีตลอด
จ้ะ
แต่ว่าประมาณวันไหนทำไม่ทันละ
เก้าก็เริ่ม
ก็ลองโทรมาเรื่อยๆดู
อาโทรมาโทรมาโทรมาถามแล้วกันโทรมาถามแล้วกัน เพราะมันก็จะมีหน้าร้านด้วยอะไรด้วยนะ คิว ซี เราอดรนทนไม่ได้ลุกขึ้นมาแล้วครับ
เหนื่อยมาก
<laughs> จะพักก็นอนไม่หลับพวกนี้ก็ <laughs> ปวดหัว
อากาศมันเปลี่ยน
พี่แตน เออใช่ใช่วัน
เมื่อเช้าฝนตก
วันนี้รู้สึกว่าอากาศกรุงเทพไม่ค่อยดีนะ ผมก็รู้สึกว่ารู้สึกเหมือนกันนะว่า อ่าไม่ไม่ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวเหมือนกันอากาศกรุงเทพมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หนาวหนาวร้อนร้อนสะบัดไปสะบัดมาครับ นี่นี่น่าจะใช้เวลาสักประมาณเท่าไหร่เนี่ยจากประสบการณ์เนี่ยเอาตาคนนี้นวดนะ
มีนวดสักหน่อย น้องตัวเล็ก
อ่าให้มันเข้มให้มันแข็งให้มัน ทำมัดทำแมงแบบนี้หน่อย เดี๋ยวพี่ตูนก็ขึ้นเงินเดือนให้ แต่รู้สึกว่ามันมีมีกลิ่นหอมๆเหมือนกันนะย่านี่เนาะ
ค่ะหญ้านี่หอม
ใช่
เป็นหญ้าใหม่ด้วย
อ๋อเราซื้อ
แล้วเราเอาไปคั่วด้วยปีนี้เอาไปคั่วด้วย
เออใช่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  เออรู้สึกว่าหอมกว่า กว่าที่เคย นี่ฮะใบตรงใบตองอะไรมีเรียบร้อยแล้วนั่นก็เตรียมขนมเข่ง
ใช่
มีขนมเข่งด้วยนะเพื่อนๆครับ สั่งมาได้ สูตรขนมเข่งอะไรแล้วก็ไม่ยากเนาะเคยทำแล้วอ่ะ เคยเคยเอ่อมีคลิปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ เอาไว้ end screen ครับ แต่เดี๋ยวผมจะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมรวมทำ playlist สูตรขนมเทียนขนมเข่งไว้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวใส่ playlist ไว้ตรง end screen แล้วก็เพื่อนๆลองไป กด playlist สูตรขนมเทียนขนมเข่ง ในแต่ละปีแต่ละปีเพื่อนๆลองเลือกดู
แป้งนี่ต้องนวดจนฝ่า เขาจะไม่ติดกับมันไม่ติดมือเลย
อืม นี่ก็เริ่มแล้วล่ะเริ่มละเริ่มดีแล้วเห็นไหมไม่ติดละ เพื่อนดูใกล้ๆแต่ตอนนี้ก็ให้มันเข้าเข้าเนื้อกันให้ครบถ้วน เห็นบางทีเขาให้มันเป็นสีเหลืองเขาก็ไม่ได้ใส่หญ้าเขาใส่ฟักทอง
ใช่ค่ะใส่มันม่วงใส่ฟักทอง
ใช่ไหมก็มีใช่ไหม ใส่มันม่วงใส่ว่ามันก็แค่สี แล้วก็เปลี่ยนสี
ก็มันก็จะมีรสชาติ
มีรสชาติ
เพราะว่า ปีหน้า ว่าจะทำไส้หวานแล้วใส่งาขาวงาดำ
อ่า
มีลูกค้าแนะนำมาเขาบอก
โอเคงั้นเดี๋ยวปีหน้าเพื่อนๆคอยติดตามช่องโดโด้พาเที่ยว มีสูตรใหม่มาจะตามมาดูอีก
เปลี่ยนปรับสูตรทุกปี
ใช่ เขาเรียกว่าเราจะต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆฮะ เก่งไม่เก่งมืออาชีพไม่มืออาชีพเนี่ย คนที่พัฒนาไปเรื่อยๆนี่แหละคือของจริง พูดไปนู่นไปนั่นอีกแล้วเขายิ่งว่าผมพูดมากอยู่ เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
ซี พี เอส
เริ่มเริ่มเข้าที่ ไอตัวน้ำตาลเราเติมหมดแล้วเนาะในหม้อนั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
มือนั่นแหละผมว่ามันก็จะได้เพราะว่ามันจะได้รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะจะได้รู้ว่ามือนิ่ม
ถ้าเราเอามือเออมันจะรู้ว่านิ่มแข็งอ่อนยังไงอ่ะ เพื่อนๆของโบราณโบราณอะไรอย่างเงี้ยอย่ารังเกียจเลยครับที่ใช้มือ ไม่งั้นจะมีคำว่าลดมือเหรอ ใส่ถุงมือบางทีมันมันมันไม่ได้กับของไทยๆอะเนาะ มันต้องดูจากการสัมผัส ตัวแป้งด้วยว่าได้ที่หรือยัง อ่ะตอนนี้มาพูดถึงไส้พี่พี่ตูนบอกมีสูตรใหม่อีกแล้ว ไส้ไส้ไส้ขนมเทียนเนี่ยนะ
ไส้เค็มอะค่ะ
อ่ะยังไงประสบการณ์
เคยนุ่งนึ่งถั่วแล้วแบบเป็นชั่วโมงทำไมมันไม่สุกทั้งทั้งที่เราว่า แค่ข้ามวัน ก็เลย ตั้งน้ำให้เดือดอะค่ะแล้วก็เอาไปใส่มัน มันเหนื่อย
เหนื่อย <laughs> หอบอ่ะ นี่แหละให้เขาเถอะบางทีคนคนบอกว่าขายแพงขายอะไรเนี่ยอย่าคิดว่ามันง่ายนะ
ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็เอามันลงไปก็ปล่อยให้มันเดือดอีกทีหนึ่งแล้วก็ปิดแก๊ส ไว้ยี่สิบนาทีแล้วก็เอา เอาขึ้นมานึ่ง
อืม
มันก็แป๊บเดียวสุกยี่สิบนาทีก็สุก
อ่า
ประหยัดเวลานะไม่เปลืองแก๊สเลย
ใช่อันนี้ก็คือเราทำจำนวนมากไง
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่อย่างนั้นนะบางทีเขาทำไม่ได้ไม่ได้มากอะไรก็แป๊บเดียวก็สุกแต่เนี้ยต้องมีตัวช่วยอย่างนี้แหละอ่ะโอเคแล้วเนาะอันนี้เนาะ ได้ที่แล้ว หมักไหม
หมักไว้ค่ะ
นานไหม
สักครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงอ่า
แต่ว่าถ้าถ้าเราจะ ถ้าเราจะผสมไว้ก็ไม่เป็นไร เกินครึ่งก็ได้
อืม จ้ะ ตอนนี้มาดูไส้ ไส้นี่คือ ตามเตรียมมาแล้วล่ะที่ผมไม่ได้ให้ดูละเอียดอย่างที่ผมบอกไงว่า เรามีสูตรไส้หวานสูตรไส้เค็มอะไรเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆไปดูตอน end screen หรือว่าใน playlist ที่ผมจะทำแล้วก็เอาไว้ตอน end screen อ่ะเพื่อนๆไปกดดูเลยครับ สูตรไส้เค็มสูตรไส้หวานเนาะ เรามี แต่อันนี้ก็คร่าวๆพี่ตูนอันอันนี้ยังไงนะอ่ะลองพูดคร่าวๆพอเรานึ่งนึ่งถั่วแล้วเราก็เอามา
ก็เอามามาบดค่ะให้มันละเอียด
อืม
พอ เราบด
บดไงวิธีบดใช้วิธีไง
ใช้
โคกตำ
มือ
มือบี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 
มือ ตอนกำลังร้อนๆมันจะได้มันจะได้เละดี
ครับ อ่าอ่า
ค่ะแล้วก็
บด
แล้วก็มาทำ กระเทียม รากผักชี หอมแดงค่ะ ใช้เป็นกระเทียมไทยอะค่ะ ดี
ครับ
ค่ะ แล้วก็หอมแดงไทย มันจะกลิ่นแรงดีค่ะ
ครับ
เอามาปั่นให้ละเอียด ให้ละเอียดมากที่สุดเลยนะคะ
อืม
แล้วก็มาผัด
อืม
ผัดกับน้ำมันให้มันหอม
ครับ
ต้องผัดให้มันสุกนะคะ
อืม
บางคนไม่เข้าใจว่ามันสุกคืออะไร ผัดให้มันสุกอ่ะ มันจะมีกลิ่นหอมออกมา แต่ถ้า
ไปดูไปดูในคลิปที่เราทำไว้แล้วเนาะไปดูตรงนั้น
ใช่
อ่าเสร็จแล้วพอสุกหอมดี
ผัดหอมดีแล้วก็ใส่กะทิ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือ
อืม
ใส่พริกไทย
อ่า
ผัด
รู้สึกว่าพริกไทยนี่นี่ก็มีกว่าจะลงตัวด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้น
พริกไทยใช้พริกไทยจันทร์
อ่า
ให้แม่ค้าที่ตลาดเขาหามาให้
ครับ
ค่ะ บางคนก็บอกเอ๊ะฉันก็ใช้ทำไมไม่หอมเลย
อืม
แต่ที่หนูใช้มันก็ก็หอมดีนะคะ
อ่าครับ
พริกไทย แต่ถ้าเอามาแบบเป็นเม็ดแล้วมาปั่นเองอ่ะจะยิ่งหอมค่ะ
ครับ ซึ่งเราทำอย่างนั้น
ค่ะ
อ่า
เนี่ยแหละแล้วก็ผัดจนมัน
อ่านี่แหละ ผัด
จนอยู่ตัวค่ะ
อ่าเนี่ย มันก็ออกมาอย่างเป็นอย่างนี้
ใช่
ที่พูดเมื่อกี้เนี้ยมีทำให้ดูแล้วเพื่อนๆไปดู end screen เลยนะครับ
ค่ะ
ไส้หวานไส้เค็มอะไรเนี่ย ลองดูเลย
แต่ว่าปีนี้ก็มีคนซื้อไส้ไปนะคะ ซื้อไส้ซื้อไส้
อ๋อซื้อแต่ไส้
แต่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แต่ไส้ได้
นั่นก็แสดงว่าไส้เรานี่โอเคแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
มีคนมาขอซื้อคือ
ใช่
แบบเนี้ยแหละซื้อไปแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือเป็นอย่างนี้แล้วก็ซื้อเป็นอย่างนี้แล้วก็เขาไปทำต่อ
ใช่เขาก็เอาไปทำขายเหมือนกัน
อ่า
เพราะว่า
ใช่
เขาบอกว่าเขาไม่สามารถจะกวนไส้ได้แล้ว
<laughs> เหนื่อยนะคนน่ะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูในคลิปฮะ
เหนื่อยใช่
คนกันแบบเผลอก็ไม่ได้เนาะ
ใช่มันจะไม่
ไฟต้องคุมไฟให้ได้ แล้วเผลอก็ไหม้เสียทั้งกระทะ
ใช่
อ่ามาครับ ให้พ่อหนุ่มรูปหล่อของเราปั้นไปปั้นไปอย่ามาแกล้งทำเหงื่อออกเหงื่อซึม
ไป
เนี่ยฮะอย่างนี้ไส้หวานเออไส้หวาน ไส้หวานอ่ะคร่าวๆยังไงนะพี่ตูน เดี๋ยว
ไส้หวานนี่ก็เอาเอามะพร้าวนะคะ มะพร้าวไม่ต้องไม่ต้องอ่อนมาก แล้วก็ไม่ต้องแก่มากค่ะทึก
อ่า
ขูด ก็เอาน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่กระทะ แล้วก็เคี่ยวให้มันได้สีน้ำตาล
อืม เอาสี
ทองทองค่ะค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ใส่เกลือไปนิดนึง
จ้ะ
แล้วก็เอามะพร้าวใส่กวน กวนจนมันเข้าเนื้อ
อืม
ตอนแรกมันจะมีน้ำออกมานะต้องกวนให้แห้งเลย
อ่านั่นแหละ
พอใกล้จะได้ที่แล้วก็ใส่แปะแซลงไปหน่อยนึงเวลาปั้นมันจะได้ปั้นง่าย
อืม ครับ
ค่ะ
งวดนี้ไม่ทำให้ดูแล้ว ออกมาอย่างนี้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ไปดูที่ end screen เพราะว่าเรา
ค่ะ
ทำละเอียดทำโชว์ให้เห็นแล้ว
ใช่ ถ้าใครอยากทำทานก็เอาเลยตามชอบเลยรสชาติ
ใช่ใช่มันก็
บางคนก็ชอบหวานมาก บางคนก็ไม่ค่อยชอบหวาน
ใช่ มันก็จะมาเป็นไส้หวานนี่แหละ อ่า มาแล้วครับแม่ยานาง
พอนะ
ตัวจริงเสียงจริงเจ้าของสูตร จะขึ้นประทับทรง จะขึ้นประทับแล้ว อ่านะครับเริ่มกระบวนการเดี๋ยวเราจะห่อจะนึ่งแล้ว บอก พี่แตนบอกวันนี้ผมมาผมต้องได้กินนะ
อ่าแป้งเป็นคันรถ
ผมต้องได้ชิม อ๋อนี่นี่แป้งเป็นคันรถพี่แตนบอกนะหันไปดูเนี่ยเนี่ยซื้อแป้งมาเป็นคันรถเนี่ย ก็เลยจำเป็นต้องซื้อรถสีขาวนะเคยใช้รถสีดำแล้วปรากฏว่าแป้งหก กลายเป็นสีขาวทั้งคันแป้งเต็มคันรถเป็นกล่องๆเนี่ยฮะ อ่าเนี่ยตัดมาเรียบร้อยแล้ว เรามีคลิปถึงขนาดว่าวิธีตัดวิธีห่อนะเพื่อนๆไปดูนะ มีทุกขั้นตอนตอนนี้ก็เลยบอกว่า ดูของเก่าเถอะ เดี๋ยวทำใหม่แล้วไม่ดีเท่าเก่า <laughs> อ้าวครับขึ้นบัลลังก์กันทุกคนแล้ว พร้อม ดำเนินการ เอามาดูตรงพี่แตนเรา อ่านี่ครับห่อวิธีห่อ ฝ่ายปั้นฝ่ายห่อ ฝ่ายปั้นอันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรนะเอาไส้ใส่แป้ง ห่อแป้งห่อแป้งลงน้ำมันนี่อันนี้ก็น้ำมันพืชเนาะ น้ำมันพืชธรรมดานี่แหละ อ่าแล้วตอนนี้ฝ่าย นี่ คลิปเนี่ยเรามีละเอียดถึงขนาดว่า ยังไงห่อยังไงวิธีการไม่ให้ ไม่ให้หลุดไม่ให้ ตอนนึ่งแล้วไม่ อะไรล่ะไม่แตก อืม นะครับ อันนี้ไส้เค็มนะนี่ไส้เค็ม ก็แต่แป้งดูดีอ่ะแป้งสูตรใหม่ดูดีเนาะ แป้งสูตรใหม่ดูดีมากเลย โอ้ยลูกละแปดบาทปีแล้วก็เท่านี้ไม่ขึ้น ปีแล้วน้ำมันลิตรเท่าไหร่ <laughs> ว่าก่อนเอามาดูมาดูกันห่อใกล้ๆ อ่า วิธีห่อก็มีแล้วนะครับเพื่อนๆไปดูใน playlist นี่สวยไหม สวยไหม พี่โดอยากกินไหม อยากกินไหม ขนมอะไร
ขนมเข่ง
ขนม อะไรอย่างหนึ่ง ขนมเทียน
ขนมเทียน
ขนมเทียนขนมเข่งเรื่องยืนยันความพร้อมของร้านพี่แตนฮะ ตัวช่วยมีตัวช่วยมา สั่งตรงมาจากเมืองนอกนี่ครับนี่ครับ เอาแล้วเต็มหนึ่งซึ้งเดี๋ยวเราก็จะ นึ่ง อย่างนี้สักกี่นาทีสุกพี่ตูน
ประมาณยี่สิบห้านาทีก็พอ
ยี่สิบห้านาทีก็โอเคแล้ว ไฟแรงเลยไหมเปิดไฟแรงเลยใช่ไหม
ไปกลาง
อ๋อไฟกลางเร่งเดือดแล้วก็เป็นไฟกลาง
ใช่
ยี่สิบห้านาทีนี่ นี่ ยี่สิบห้านาทีครับจับเวลา เรียบร้อย เรียบร้อย สวยเลย นี่หอมกลุ่นฮะ หอมกลุ่น อ๋อ ใส่ถุงเลยเนาะ ร้อนๆ
ร้อน
อ่า
แต่ว่าต้องรอเย็นถึงจะอร่อย
ดีก็พอดีอ่ะ ผมเอากลับไปบ้านพอดี อ่า นี่ครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวไปชิมที่บ้านกันครับ เดี๋ยวไป ไปแจกเป็นให้คนทดลองชิมด้วย ติดใจยังไงก็มาสั่งพี่แตน ก็ขึ้นเบอร์ไว้อีกครั้งนะครับ ข้างล่างนี้ ดีจ้า คุณภรรยา
สวัสดีค่ะ
พี่โดครับ สวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีชีก่อน
นี่ครับครูตั๊กวันนี้เป็นยังไงใส่เสื้อแล้วเดินกระย่องกระแย่งเป็นยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อกีฬาสีเพิ่งเสร็จปวดเมื่อยไปหมดเลย
กีฬาสี
อ่ะ ปวดเมื่อยเอารางวัลนี่ไปหาพี่แตนมา หนมเทียน
ขนมเทียนพี่แตนเหรอ
อ่า หนมเทียน
อร่อยอยู่แล้วขนมเทียนพี่แตน
ของหนมเทียนตรุษจีนปีนี้ครับ นี่พี่แตนเขาบอกว่าเยาวราชสั่งนะ
อ่า
สามพันห่อคุณ
เหรอ
เยาวราชสั่งให้ทำ สามพันห่อ
ทำไหวไหม
ก็ไม่รู้ว่าเขามีพนักงานอะไรมาแล้วนะ
เหรอ
เยาวราชไม่รู้ดิ อร่อยไม่อร่อยที่เพื่อนๆไปซื้อเยาวราชซื้อเยาวราชเนี่ยเยาวราชสั่งพี่แตนไปอ่ะ
เหรอ
อ่า อ่ะชิมก่อนแต่ที่จริงครูตั๊ก
ก็ชิมมาแล้วเนี่ย
อ่า
พี่แตนมีฝีมืออยู่แล้ว
ลองชิมดูดิ นี่เอามา นี่เดี๋ยวก่อน เสียเต้
อืม
สั่งสี่ถุงถุงละสิบชิ้น ได้ยกเขายกมาขึ้นส่งบนรถให้เป็นห้าถุงเป็นไง
พี่แตนรู้ว่าคุณตั๊กชอบมั้ง
อืม อืม นี่ ก็คือที่เอามาเนี่ย ก็เอาแจก
ข้างบ้าน
ให้แต่ละ บ้านให้พักพวกเพื่อนฝูงนะครูตั๊กก็จะเอาไปให้เพื่อนๆชิมใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ใครติดใจอะไรก็จะได้
อืมอร่อย
พรุ่งนี้ก็เอาไปฝาก ไปฝาก
อืม
ผอ.ฝากครูเพื่อนครูนะให้เขาได้ชิมว่า
อืม ใช่อร่อยอร่อยมากของพี่แตน
ว่าว่า เดี๋ยว เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้ป้าเย็นหน้าบ้าน
อืม
ป้าเย็นชอบข้างบ้าน
อร่อยพี่ลองไหม
คนเฒ่าคนแก่ พี่โตชิมสิ อ่ะก่อน
อร่อยค่ะเพื่อนๆอร่อยมากค่ะ
ชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันฮะเพื่อนๆ พี่โตชิมสิ โตกินเป็นไหมเนี่ย เอ๊ะ โตเคยกินไหมฮะ อ่า อร่อยไหม ของใคร ขนมอะไร
ป้าแตน
ขนมอะไร
ป้าแตน
ขนมเทียน
เพื่อน
ขนมเทียนป้าอะไร
ป้าแตน
อ่ะ
ป้าแตนนี่ครับ
คุณ
อ่า มานี่ครับ ชิม
อืมโอเคอร่อยมาก
อืม
ขอบอกเลยค่ะ
อืม หอมด้วยนะ เขามีปรับสูตรด้วยนะคุณ เขาปรับสูตรใส่ชิวคักหญ้าหวานเนี่ยเยอะขึ้น
อืม
อืม หนึบ หนึบ ขนาดกินชิ้นเล็กๆเนี่ยพูดไม่ได้นะหนึบ หอม หอมพริกไทย หอมแบบสามเกลือ
ค่ะขอบคุณพี่แตนนะคะที่ฝากมาให้ทานค่ะของพี่แตนในยสุดยอดอยู่แล้วค่ะ
อร่อยครับ
ค่ะเพื่อนๆก็
อ่างั้นคลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆขึ้นเบอร์ไว้แล้ว
นะครับ
จะสั่งซื้อสั่งอะไรรีบสั่งนะครับ เพราะว่า
อ่า มาพี่โดทานข้าวครับ
สามสามพันห่อ
ร้อน
เยาวราชสั่งจองพี่แตนมาวันนี้ก็ที่เพื่อนๆเห็นนะฮะเตรียมตั้งแต่บัดนี้
อันนี้คุณต้าก็กินไม่ทานมื้อเย็นค่ะทานแค่ส้มตำ
แล้วก็มีต่างจังหวัดต่างจังหวัดสั่งไปไปแช่เย็นแช่อะไรไว้ทางใต้ทางอะไรก็สั่งมาอยากกินขนมทางภาคกลาง พี่โดกินอะไร
เป็นใหญ่พัดที่เมาแต่หมูกรอบ
อื
คุณตั๊กก็
มร้านร้านป้าละ
ตัดไปนี่
ผมกินสุกี้ฮะสุกี้สูตรสุกี้นี่ครูตั๊กกินกับใครไม่ได้ตำเอง
จำเอง
หมูยอที่ไหน
จากอุดรค่ะ
อืม
หมูยอ
ครับเจอกันคลิปต่อไปครับโดทันเลย
ครับ ก็ทานเลย
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับเจอกันคลิปต่อไปครับพี่โดบ๊ายบาย
บาย